ประชาชนในจังหวัดมหาสารคามนะคะร่วมพิธีถวายพระพรพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบเก้า พรรษา สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงตำบลตาลอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับนายโชคชัยเดชอมรทันครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาและพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนนะครับถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพขออภัยครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีแล้วก็กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรในพิธีทำบุญตักบาตรพิธีถวายพระพรพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบ ห้าสิบเก้า พรรษา สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยมีพระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และนำพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญจิตภาวนาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาและพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโดยมีประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรอย่างพร้อมเพรียงค่ะ